แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในเช้าของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีนำโดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะสงฆ์ในพื้นที่อำเภอหนองม่วง เข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ ผู้ที่ประสบวาตภัย จากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มบ้านเรือนของชาวบ้านใหม่โสพิม ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า หลัง พายุฤดูร้อนในครั้งนี้เป็นลมหมุนกระโชกแรง ทำให้ต้นไม้ใหญ่หลายต้น หักโค่น ทับที่อยู่อาศัยบางส่วนของชาวบ้าน ความเสียหายในเบื้องต้น พายุจะพัดผ่านในส่วนของหลังคาบ้าน เปิดปลิวว่อน แทบทุกหลังคาเรือน ในการเกิดวาตภัยในครั้งนี้ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ร่วมกันลงพื้นที่ มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม มอบให้ตามบ้านผู้ประสบภัยที่ได้รับความเสียหายมาก เพื่อเป็นกำลังใจในเบื้องต้น จากนั้นคณะสงฆ์ทั้งหมดนำโดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เดินทางไปยังวัดใหม่โสพิม อำเภอหนองม่วง โดยมีพระครูปิยธรรม ธีราพร รักษาการเจ้าอาวาสวัดใหม่โสพิม พร้อมด้วยชาวบ้าน บ้านใหม่โสพิม ที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครัวเรือนถวายการต้อนรับคณะสงฆ์พร้อมด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย โดยท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ในฐานะประธานมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ได้นำรถบรรเทาทุกข์กองทุนปันสุขวัดผู้น้อย เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง ร่วมมอบให้ชาวบ้านผู้ประสบวาตภัย เพื่อเป็นกำลังใจในเบื้องต้น โดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี กล่าวถึงการเข้าช่วยเหลือญาติโยมในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ในการทำงานของคณะสงฆ์โดยเฉพาะเจ้าอาวาสวัดทุกวัดในทุกตำบลและอำเภอนั้นๆ ที่ต้องดูแลสงเคราะห์ญาติโยม ในยามที่ได้รับความเดือดร้อน การอยู่ร่วมกัน การเกื้อกูลกันระหว่างวัดและชาวบ้านเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันมาช้านานแล้ว การที่คณะสงฆ์ได้เข้ามาช่วยเหลือในเบื้องต้นนี้ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ญาติโยมได้เห็นถึงบุญกุศลที่ญาติโยมได้ดูแลพระสงฆ์ผู้สืบต่อพระพุทธศาสนามาโดยตลอด และโดยเฉพาะฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยมีท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ในฐานะประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ได้กล่าวถึงหน้าที่หลักในการที่ต้องเข้าช่วยเหลือญาติโยม ในเบื้องต้น ท่ามกลาง และสิ้นสุด ในวันนี้มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย โดยท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ประธานมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ได้นำรถบรรเทาทุกข์ กองทุนปันสุข ให้กับชาวบ้าน ถือเป็นการเข้าช่วยเหลือในเบื้องต้น ส่วนการช่วยเหลือท่ามกลางนั้น ท่านได้มอบหมายให้พระครูรัตนาภิราม เจ้าคณะตำบลดงดินแดง ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของอำเภอหนองม่วง พร้อมด้วยเลขาคณะทำงานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของอำเภอหนองม่วง ออกสำรวจ ประเมินความเสียหายของบ้านเรือนในแต่ละหลัง ที่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก กองทุนสัจจะบริจาคทรัพย์ เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ปีละ หนึ่งร้อย บาท ต่อหนึ่งครัวเรือน หากครัวเรือนใดได้รับความเสียหายในเรื่องที่อยู่อาศัย เหมือนในครั้งนี้ ทางกองทุนก็จะเข้าประเมินความเสียหายตามจริง เพื่อแจ้งต่อคณะทำงานกองงานเลขา ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยมีพระปลัดสมพงษ์สมาวโร เลขานุการ ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี เพื่อนำเสนอประธาน พิจารณาอนุมัติ เงินช่วยเหลือเพื่อซ่อมแซมบ้านผู้ประสบภัย ให้แล้วเสร็จเพื่ออยู่อาศัยได้ต่อไป ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ได้กล่าวทิ้งท้ายในการช่วยเหลือญาติโยมในครั้งนี้ว่า ถือเป็นความเมตตาของพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ที่ได้เดินทางมาด้วยตัวของท่านเอง มาดูแลและให้กำลังใจถึงบ้านผู้ประสบภัย และมอบถุงยางชีพ การที่พระสงฆ์เข้าช่วยเหลือในครั้งนี้ ก็เพื่อตอบแทนน้ำใจในศรัทธาของญาติโยม ที่ได้ใส่บาตรข้าวพระในทุกๆเช้า ได้ร่วมสร้างโบสถ์สร้างศาลา ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอด ในนามคณะสงฆ์ผู้สืบต่อพระพุทธศาสนา จึงมอบถุงยังชีพเพื่อเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกท่านที่ได้ประสบวาตภัย ได้รับความเสียหายในครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณกล่าวไว้ในที่สุด
ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่ว่า อาตมานะ จะต้องทำสิ่งนี้ ไปอีกเรื่อยๆ และจะไม่ยอมแพ้
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผา ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตมันมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งกำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน
สู่พื้นดินแห้งผาก ดังหยาดฝนบนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก